ตัวแทนชาวบ้านเขต แปด จังหวัดเชียงใหม่ยื่นหนังสือให้กกต.ประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ผ่านไปยังกกต.กลางค่ะเพื่อที่จะทวงถามกรณีให้ใบส้มนายสุรพลเกียรติชัยยากรอดีตผู้สมัครสสเชียงใหม่เขต แปด ของพรรคเพื่อไทยนะคะภายหลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งนั้นได้ยกคำร้องและต้องการให้มีการคืนตำแหน่งสสให้กับนายสุรพลค่ะ กลุ่มชาวบ้านที่เป็นตัวแทนประชาชนสี่อำเภอในเขต แปด จังหวัดเชียงใหม่ก็คืออำเภอจอมทองดอยหล่อแม่วางและอำเภอสันป่าตองก็เดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับยื่นหนังสือทวงถามต่อกรณีกกต.นั้นแจกใบส้มให้กับนายสุรพลเกียรติชัยยากรอดีตผู้สมัครสสเขต แปด พรรคเพื่อไทยจนหลุดสถานะจากการเป็นสส และก็ถามการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เป็นไปโดยชอบหรือไม่ ตัวแทนชาวบ้านระบุว่าเมื่อศาลพิพากษาออกมาแล้วว่านายสุรพลนั้นไม่มีความผิดจึงน่าจะคืนตำแหน่งสสกลับมาเพราะนอกจากจะคืนความเป็นธรรมให้กับนายสุรพลแล้วคะแนนเสียงที่ประชาชนเลือกกว่า ห้าหมื่น คนนั้นก็จะไม่สูญเปล่า สำหรับนายสุรพลถูกกกต.ให้ใบส้มหรือเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไว้เป็นการชั่วคราวหนึ่งปีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะว่าถูกกล่าวหาว่าใส่ซองทำบุญให้กับพระ สองพัน บาทค่ะซึ่งก็ผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องการให้ทรัพย์สินผู้อื่น ก่อนที่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งนั้นจะมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาให้ยกคำร้องนะคะ ขณะที่นายสุรพลได้ฟ้องกกต.ร้องเรียกค่าเสียหายจากการที่ไม่ได้ทำหน้าที่สส เจ็ดสิบ ล้านบาทฐานให้ใบส้มโดยมิชอบและก็ใช้อำนาจโดยละเมิดอีกทั้งยังต้องการให้คืนสถานะสสเพราะว่าได้รับเลือกจากประชาชนกว่า ห้าหมื่น คะแนนค่ะ